สวัสดีครับ พบกับเพียวฟิชชิ่งนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้มารีวิวเกี่ยวกับ สายสลิงช้างนะครับ ก็มีคำถามแล้วก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ หลายๆ คนสงสัยมา แล้วก็ มีมาทั้งสั่งซื้อบอกว่า เอาของแท้นะแนวของปลอม ฝั่งทางใต้ และฝั่งทางโซนชุมพรก็บอกว่าอีกยี่ห้อหนึ่งนะ ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะ ก็จะมาอธิบายให้ฟังให้กระจ่างเลยนะ วันนี้เราได้ทำความรู้จักสลิงช้างจริงๆอ่ะน่าจะมีหลายแบรนด์แล้ว ปัจจุบันนะน่าจะมีคำว่ายี่ห้อช้างเนี่ยที่เป็นรูปช้างเนี่ยน่าจะมีหลายตัวพอสมควร ผมยกตัวอย่างให้ดูเพียง 3 รุ่นก็พอนะในรุ่นหลักๆที่เราพอคุ้นตากันในตลาดนะครับ มาดูใกล้ๆเลยนะ เดี๋ยวผมระบุเป็นยี่ห้อเลยละกัน ก็ในส่วนของ Skyhawk เห็นไหมครับยังมีรุ่น Skyhawk แล้วก็ Seahawk แล้วก็ในส่วนของธรรมนา ผมอธิบายง่ายๆก็คือว่าเฮ้ย รูปช้างอ่ะมันเหมือนกัน บางคนบอกเฮ้ยช้างงาสั้นงายาวแบบเฮ้ยไอตัวนี้ปลอมไอตัวนี้แท้ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าอันไหนมันปลอมมันแท้ ผมระบุบอกให้ฟังก่อนวันนี้ ของ Skyhawk คือบริษัทวีเกียรติเป็น ตัวแทนนำเข้า แล้วก็ตีแบรนด์ นำเข้ามานะครับบริษัทวีเกียรตินะครับ แล้วส่วนของ Seahawk ก็คือเป็นของ TCE Sport นะครับ เป็น ผู้ผลิตแล้วก็นำเข้ามาขาย ในส่วนของช้างตัวนี้เป็นซองเล็กๆ ความยาวเท่ากันนะ 10 เมตรเท่ากันเพียงว่า packaging ก็ต่างกันไปนะครับ เป็นของทอมมาน่าก็คือบริษัท JNP นะครับนำเข้ามานะครับอ่ะเรามารู้จักกันก่อน เบื้องต้นนะครับ ผมจะบอกว่าในผมก็ไม่แน่ใจว่า 100% นะว่าในส่วนของยี่ห้อช้างเนี่ยเขาจดลิขสิทธิ์ไหมรูปช้าง แต่ผมเห็นมีการพิมพ์ยี่ห้อรูปช้างออกมา เดาได้เบื้องต้นก็คือน่าจะไม่มีการจดลิขสิทธิ์ในส่วนของรูปช้างที่เป็นลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นในการทำแต่ละแบรนด์ออกมาแล้วก็คือยี่ห้อไม่ใช่เหมือนกัน มันจึงไม่ใช่เป็นการก๊อปปี้หรือว่าเป็นการ ระบุว่าเฮ้ยอันนี้ของแท้นั้นของปลอมผมมาบอกให้รู้ว่าอธิบายง่ายๆก็คือ ยี่ห้อไหนที่ผลิตมาก่อน ที่นำเข้ามาขายในประเทศไทยเราอะหมายถึงที่ทำขายอะตั้งแต่แรกที่เรารู้จักเลยผมไล่ลำดับให้เลยนะครับ ยี่ห้อแรกนะครับที่เรารู้จักที่นำมาขายก็คือของ Seahawk ก็คือ TCE นะครับนำมาขายนะครับ ยี่ห้อต่อไปนะครับบริษัทต่อไปที่ทำขายออกมานะครับก็คือ Tomana อันดับท้ายสุดที่ทำออกขายออกมาเฉพาะในแบรนด์3รุ่นนี้นะครับก็คือของ Skyhawk คราวนี้พอจะเดาได้ยังว่า มันไม่มีอันไหนของแท้ของปลอมจริงไหมครับแล้วแต่เราเลือกใช้คราวนี้ถามว่ายี่ห้อไหนดีกว่าคุณภาพแพงกว่าเดี๋ยวผมเทียบ2รุ่นนี้ให้แล้วกันในส่วนของธรรมนาเนื่องจากราคาเขาต่างกันมาก เราก็ตัดก็ออกไปนิดนึงเพราะว่าเนื่องด้วยราคาต่างกันเป็นร้อยเส้นใยนี้ก็คืออาจจะเป็นวัตถุดิบแตกต่างกันไปนะครับมาดูในรุ่นของ Seahawk กับ Skyhawk แล้วกัน ในเบอร์20ปอนด์ครับเราจะผมเองนะสัมผัสดูก็คือเป็นสลิงอ่ะแบรนด์นำเข้าจากดีว่า Made in Japan ทั้ง2รุ่นเลยนะครับแต่ในส่วนของเบอร์20ปอนด์เราจะเห็นได้ว่าของ Skyhawk นะครับจะเขาเรียกว่า เส้นจะเล็กกว่าแล้วก็ราคาแพงกว่าเป็นร้อยเลย ยกตัวอย่างเช่นเบอร์20เท่ากันครับ ของ Seahawk ราคาอยู่ที่270บาทของ Skyhawk อยู่ที่360บาทอันนี้เฉพาะเบอร์20ก่อนนะทำความเข้าใจก่อนนะครับ พอเราแกะซองออกไปไปจับดูแล้ว ผมฟันธงให้เลยเส้นในนี้ดีกว่า 100% เส้นนี้จะดูออกใหญ่กว่าแล้วก็แข็งกระด้างกว่า นะครับแต่พอเป็นเบอร์30 30 40 50ขึ้นไปราคาชนกันใกล้เคียงกัน280 290ใกล้เคียงกันวี่วี่วี่มากันตลอดก็คือราคาเท่าๆกันคุณภาพเนื้อสายเท่าที่จับแล้วก็ใช้งานแล้วก็ขายมาเยอะพอสมควร ผมให้ตั้งแต่เบอร์30ขึ้นไปคุณภาพใกล้เคียงกันไม่ต่างกันแน่นอน ขนาดเส้นก็ไม่ต่างกันต่างกันแค่ขนาดเบอร์20ปอนด์เท่านั้นเอง วันนี้ก็ พอได้กระจ่างครับว่าสลิงช้าง ที่เราเห็นน่ะ คืออันไหนเป็นยังไงบ้างมีที่มาที่ไปยังไงบ้างนะครับเป็นมาจากบริษัทอะไรแล้วก็ใครเป็นตัวแทนนำเข้าอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลัง ก็คือสรุปง่ายๆก็คือไม่มีอันไหนที่แบบเป็นของแท้หรือของปลอมก็คือสามารถ นำรูปช้างเนี่ยมาทำแล้วก็เป็น แบรนด์ ให้เราได้เลือกใช้กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับเพียวฟิชชิ่งสุราษฎร์ธานีกับข้อมูลดีๆแล้วก็เทคนิคต่างๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดีครับ